ผมเป็นคนที่ ไม่เคยคิดว่าจะเป็นพิธีกรได้เลยไม่มีใครสนับสนุนเลยครับ แม้แต่ภรรยาแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ เพราะรู้สึกว่า มันไกลตัวเหลือเกินจนถึงวันนี้ครับผมเป็นพิธีกรมา7 ปีนะครับแต่มันแลกมาด้วย ทุกอย่างในชีวิตของผมเลยวันที่คุณประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างที่คุณคิดว่ามันดีแล้ว มันคือกับดักของอะไรบางอย่างที่มันดีกว่าเดิม หลังจากเป็นพระเอกครับ วันหนึ่งครับสังขารมันมีวันโรยรา มันไม่ได้เหมือนต่างชาติเนาะ ที่ยิ่งแก่ยิ่งเก๋ายิ่งเก่งยิ่งแพงยิ่งได้รับการยอมรับ สำหรับในบ้านเรายิ่งแก่ยิ่งเก่ายิ่งถูกยิ่งงานน้อยสักพักจะเป็นตัวรองเป็นตัวสองเป็นตัวสามเป็นพ่อพระเอกและเป็นเพื่อนพ่อพระเอกอีกทีหนึ่งไปเรื่อยๆมันดูตลกเนาะ เจ็บนะเว้ยเอาจริงๆสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าฉุกคิดได้ คือหมูปิ้งสองไม้กับข้าวเหนียวที่แม่เอามาแขวนอยู่หน้าบ้าน สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืองี้ครับพ่อแม่มาหาผมที่บ้าน แล้วบอกเอ้ยวันพรุ่งนี้กินข้าวกันไหมล่ะเออว่ะเฮ้ยทำไมเราตอบไม่ได้วะ เพราะวันรุ่งขึ้นผมต้องถ่ายละครป้ามาก็บอกไม่เป็นไรอยากกินอะไร อยากกินหมูปิ้งโง่ๆอ่ะภาษาพ่อแม่คุยกันนึกออกปะโหจริงๆอยากกินหมูปิ้งโง่ๆแต่ว่าผมต้องออกจากบ้านแต่6 โมงเช้า ก็ผ่านไปครับไม่ได้คิดอะไร วันรุ่งขึ้นครับผมออกจากบ้าน6 โมงเช้า เปิดประตูออกมามีถุงข้าวเหนียวหมูปิ้ง วงเล็บ โง่ๆแขวนอยู่ที่ลูกบิดหน้าบ้านผม น้ำตาผมไหลเลย เพราะผมทำงานโดยใช้เวลาของผมแลกทุกสิ่งทุกอย่างกับการประสบความสำเร็จในชีวิต และผมทิ้งทุกคนไว้ที่จุดเริ่มต้นหมดเลย และผมเข้าเส้นชัยคนเดียว นั่นคือจุดเปลี่ยนครับที่ทำให้เกิดพิธีกรที่ชื่อว่ากันกันตถาวร เพราะผมรู้สึกว่า มันต้องไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังสิวะ ผมจึงชอบ วิสัยทัศน์ของ Big Boss เรามากครับเขาไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังจริงๆ จากวันนั้นครับ ผมใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนในการพินิจพิเคราะห์กับตัวเอง จากวันนั้นครับผมกล้าพูดเลยว่า ผมดูเทปแฟนพันธุ์แท้เป็นพัน สัญญามหาชนทุกเทป4 ทุ่มสแควร์ทันกันไหม4 ทุ่มสแควร์ เชี่ยรุ่นเดียวกัน มันใช้ความพยายามเหลือเกินครับ กว่าจะมีวันนี้ แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้เก่งที่สุดแต่วันนี้ ผมเป็นคนที่ผมมีความสุขที่สุดคนหนึ่งที่ผมพาครอบครัวผมทุกคนมาอยู่ที่เส้นชัยพร้อมผมไม่ได้ทิ้งเขาไว้ที่จุดเริ่มต้น